สวัสดีครับผมปีโป้นะครับผม RMA ลุมพินีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ เจ้า Xpander GT HEV นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ GT HEV นะครับผมดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างมาเริ่มด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าดำนะครับผมแล้วก็ กรอบป้าย Daily Art นะครับสเกิร์ตของเราจะมีRider M นะครับผมมีคาดสีฟ้านะครับ หรือคุณลูกค้าจะคาดแดงก็ได้นะครับผม แล้วก็ของเราก็จะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับครั้งนี้จะติดกล้อง 360 รอบคันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อเลยครับ
Good.
เราอยู่กับด้านข้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เราจะมีกันสาดนะครับ กันสาดแล้วก็มีฟิล์มนะครับ ฟิล์มเลือกความเข้มได้นะครับ 40 60 80 เลือกได้เลยครับ แล้วเราอยู่กับเบ้ามือจับนะครับ เบ้ามือจับเราเลือกได้นะครับ ว่าจะชอบแบบไหนนะครับคันนี้จะมีกล้อง 360 ด้านข้างนะครับผม
Great.
เป็นกล้องรอบคันเลยนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตข้าง คาดสีฟ้านะครับผม คุณลูกค้าอยากจะคาดสีแดงก็คาดได้นะครับผม หรือแม้สติกเกอร์ก็เลือกได้ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ครับเราก็อยู่กับด้านหลังแล้วนะครับ ผมเนี่ยครับด้านหลังนะครับ ก็จะมีฟิล์มข้างหลังเราจะติด 60 รอบคันนะครับ แล้วก็จะมี ป้าย Daily Art นะครับ แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะครับ จะเป็นท่อคู่นะครับ จะเป็นท่อเหลี่ยม ท่อมันจะมีทั้งท่อเหลี่ยมและท่อกลมคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีฟ้านะครับ ลูกค้าจะตัดสีแดงก็บอกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวทับทิมนะครับ เอาไว้สะท้อนแสงนะครับผม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับคุณลูกค้า ครับ เอาไว้เตือนว่าตึ๊ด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  จะมีเสียงนะครับ โอเคครับผมคุณลูกค้า เราอยู่กับด้านในแล้วนะครับผมนี่ครับ หน้าจอ 13 นิ้วนะครับ จะมีกล้อง 360 ให้ด้วยนะครับนี่ครับ จะเห็นชัดเลยนะครับ จอเราสามารถที่จะเลือก detail ได้นะครับ จะมี 10 นิ้ว 12 13 เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ของเราก็จะมีพวงมาลัยนะครับผม multifunction พ่วงกับจอเหมือนเดิมนะครับ ด้านขวาเราจะเป็นรับสายโทรศัพท์วางสายสั่งงานด้วยเสียงนะครับผม แล้วก็มี cruise control นะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเป็นระบบการด้วยเสียงของวิทยุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราจะมีตัว fast charge นะครับแถมไว้ให้ด้วยนะครับ แบบ 2 รูเลย โอเคครับ แล้วก็ กล้อง 360 เราบันทึก เก็บเหมือนกล้องวิดีโอบันทึกได้เลยนะครับ รอบคันเลยนะครับ เป็นรอบคันแบบนี้เลย ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
Perfect.
เราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ ว่ารถ GT HEV คันนี้ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ถ้าชอบแคมเปญดีๆ ชอบตกแต่งแบบนี้นะครับ โทรติดต่อผมได้นะครับ 0934428963 เบอร์ไลน์ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ มีส่วนลดสูงสุด 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนนานถึง 72 เดือนนะครับ 0%นะครับ สนใจโทร 0934428963 นะครับ